นี่มาอัปเดตทุกขั้นตอนเลยการทำงาน อันนี้พอดีลูกค้าสั่งเครื่องรีดไม้ไฟบ้าน ทีนี้ก็ อันนี้เขาเรียกว่าคอนเดนเซอร์หรือ capacitor บางเจ้าก็เรียก cap ก็มันหมุนปกติอ่ะมันแรงดันไม่ตกหรอก คือดึงปกติเลย ก็ทดสอบมาแล้ว แต่มันมากับมอเตอร์เนี่ยครับ เดิมๆเลย อายุการใช้งานของมอเตอร์มันก็เก่ามาก แต่ทีนี้ถึงว่ามันจะใช้ได้จริง แต่เราไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวเพอๆส่งไปถึงมือลูกค้าเนี่ย ถ้ามันเกิดพังขึ้นมาเนี่ยมันก็เดือดร้อนเนี่ยต้องวิ่งไปดูต้องวิ่งไปอะไรหลายอย่าง ทีนี้ก็เลยตัดปัญหาไป ถึงแม้ว่ามันใช้ได้จริง แรงดันไม่ตกแล้วก็เปลี่ยนไปเลย ตัดปัญหาเลย คือมันไม่คุ้มอะเวลา คือลูกค้าบางคนเนี่ยเขาอาจจะพูดยากอาจจะเข้าใจยากไอ้ซื้อมาแม่ง 4-5 หมื่นพังแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้เราก็ตัดปัญหาไป อะไรที่เราดูแล้วมันไม่ดีเราก็รีบอะไรแบบป้องกันได้ประมาณว่าเรา save ได้เราก็รีบ save ทันทีเลย ประมาณนี้ครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ เครื่องรีดไม้ปรึกษาผมได้เลย 0614094416 ครับ สวัสดีครับ